นุ่มนวลไพเราะเพราะพริ้งเป็นธรรมชาติจากระบบ Power Master อันทรงพลังของประดิษฐ์เจริญซาวด์และรองรับพลังขับด้วยลำโพงชั้นยอดของแอคคอร์ดที่ให้พลังเสียงหนักแน่นรุนแรงทนทานเกินคำบรรยาย ประดิษฐ์เจริญซาวด์เลือกสรรแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้คุณ ประดิษฐ์เจริญซาวด์ผู้รู้ซึ้งถึงศาสตร์แห่งเสียง แอคคอร์ดคือสุดยอดแห่งลำโพง สุดท้ายนี้ทางร้านประดิษฐ์เจริญซาวด์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้ความไว้วางใจในระบบเสียงและอุปกรณ์อีกทั้งบริการของประดิษฐ์เจริญซาวด์ด้วยดีเสมอมาและหวังว่าท่านยังคงให้ความอุปการะและไว้วางใจทางร้านด้วยความกรุณาตลอดไป ขอขอบพระคุณจากประดิษฐ์เจริญซาวด์